สายันสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่เกม Vestige แปลเป็นไทยคือร่องรอย เรารับบทเป็นคนที่ กูย้ายบ้านเข้าหรือกูย้ายบ้านออกวะ คือเข้าไปในบ้านในบ้านหลังหนึ่งไม่รู้ว่าย้ายเข้าหรือย้ายออกลืม <laughs> แล้วเราไปเจอวิดีโอเกมอันเก่าที่ เราเคยเล่นเมื่อสมัยเด็กๆเราก็เลยอยากจะกลับไปเล่นมันอีกรอบ แต่เกมนี้มันเป็นเกมสยองขวัญเนอะมันก็ต้องมีอะไรหลอนๆขึ้นมาอยู่แล้วไหนดูสิ เฮ้ย พ่อกับฉัน อันนี้แม่ส่งข้อความมา วางแผนว่าจะไปอิตาลีประมาณ2 อาทิตย์นะ แม่รู้ว่า ลูกอาจจะทำงานหนักกันนะ และก็อยากจะรู้ว่าลูกจะดูแลบ้านไหวไหมตอนที่พวกเราไม่อยู่ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่เป็นโอกาสที่ดีนะที่ลูกจะได้ทำอะไรใน แบบว่าเดินไปเดินมาในที่ที่คุ้นเคยอ่ะ ฟังดูเป็นยังไงล่ะดีใช่ไหม มี <laughs> บรอ เดินบ่ได้ อ๋อ พวกเขาค่อนข้างที่จะยุ่งนะตอนที่ฉันมาที่นี่ เดี๋ยว โอเคฉันควรจะรดน้ำต้นไม้สักนิดนะ ก่อนที่ฉันจะลืม วางกระถาง ที่รดน้ำต้นไม้ไว้ตรงไหนกันนะ รดน้ำต้นไม้อันน้ำแมว ซูม ไม่ได้ เตียงบ้านมึงมืด มากๆที่รดน้ำต้นไม้เหรอ อันนี้ที่ไหนอะ โอ้โหบ้านมึงมันแบบ เยอะไปหมดเลย เป็นรูปที่เท่ดี หน้าต่างแม่งน่ากลัวมาก นี่น่าจะห้องพ่อแม่เรา ตรงนั้นทีวีเปิดอยู่ ขอสำรวจบ้านสักครู่ที่รดน้ำต้นไม้เหรอ ต้นไม้มึงเยอะเนาะ คือเห็นไอ้นี่ด้านบนอยากรู้ว่านี่ได้หรือเปล่า นี่ไง เติมน้ำไหม ต้องเติมน้ำเหรอ เติมน้ำแล้วใช่ไหม รดน้ำ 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 ตอนนี้รดยัง รดแล้ว ตัวนู้นรดยัง ตัวนี้ยังไม่ได้รด รดน้ำ มันมีความสยองของมันในเป็นอะไรแบบนี้วะ รู้สึกไม่ชอบเลยเวลาเราเดินไม่ได้ เหมือนขากูติดกาวอยู่กับที่ กูเห็นนาฬิกาปลุกเป็นต้นไม้ ขออนุญาตรดน้ำให้ทั่วๆบ้านก่อน กูเดินไปเดินมากูเริ่มหลงในบ้านตัวเองแล้ว เดี๋ยวนะ เราไป โอ้โห ไฟ มึงไฟสตูดิโอมากเลย น่าจะเสร็จละ โอเค ฉันจะต้องวางแผนก่อนที่จะถึงเช้าวันพรุ่งนี้แล้วนะ ควรที่จะไปเช็คห้องใต้หลังคา ไปดูของเก่าๆสักหน่อย Kitty cat cat kitty cat cat ฉันต้องหาอะไรมาดึง เมื่อกี้กูเห็น ที่เกี่ยวอยู่ตรงไหนวะ อยู่ในห้องไหนวะ เห็นที่เกี่ยวยาวๆอยู่ ขอเวลาหาสักครู่นะคะ นี่ไง ได้ละ อ่าฮะ แม่งร้อนมาก ร้อนมากๆ โอ้ย เครื่องเล่นอันเก่า โอ้ เจ๋งเลย ไม่อยากรู้นะเนี่ยว่าพวกเขาเก็บไว้ที่นี่มาตลอดเวลานี้ อยากจะรู้แฮะมันจะใช้ได้อยู่หรือเปล่า หันซ้ายหันขวาไม่ได้ด้วยกูหลอนวะ ลงเถอะ เราไปทำ เราไป ห้องนอนกูอยู่ไหนเนี่ย เดินเองลืมเองนี่ปะ นี่ห้องกูอะ อาล่ะเจอไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ คอม ฉันควรจะไปตั้งมันในห้องรับแขกนะ กูไปเอาคอมพิวเตอร์เก่าๆมาจากไหนวะเนี่ย guest room ในนี่ห้องครัว guest room นี่ปะ นี่เหรอ นี่ไม่ใช่ guest room นี่ห้องนอนมึงไม่ใช่เหรอ guest ก็ guest
Once every year, the dead can communicate with the living. To deliver their messages, one is chosen to rise from the dead and become the courier.
ทุกๆปี The Courier Mail Madness <laughs> ในทุกๆปีความตายได้เลือกที่จะติดต่อกับสิ่งมีชีวิต และมันก็กลายเป็นงานอย่างหนึ่งก็คือ คุณพี่ก็ดูกลายเป็นคนส่งจดหมายไอ้เหี้ยฉันชอบเกมนี้ตั้งแต่ตอนฉันยังเป็นเด็กๆเลยนะ ทั้งแบบการขับเลเวล บรรยากาศ เป็นอะไรที่โคตรคิดถึงเลยอ่ะ แล้วรู้สึกพิเศษมากๆเลย Click hold space in the air continue ไหนดูซิอ่ะโอเคโคตรเท่เอาเมาส์ออกแป๊บสวัสดีครับ ยินดีเอ้ยไม่ใช่ ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ พวกเขาคงไปอยู่ในที่ที่ดีแล้วล่ะ ขอบคุณนะ เนื้อหาไม่ต้องบอกผมก็ได้ครับ hold space ยังไงวะ กูไม่ทำท่าได้เลย เพราะเราต้องเก็บ โอ้โห มึงเลี้ยวยากมาก เดี๋ยวโอ้โห มึงเลี้ยวโคตรยากเลยสัตว์ อย่า
Rest in peace.
ว่าจะ โอ้แล้ว
Rest in peace.
กูนี่เกลียดขันกลับรถในเกมจริงๆ เราต้องไปส่งจดหมาย นี่ แล้วเราก็ทำท่า
Far out.
กูรอต้นไม้ไปกี่ต้นแล้วเนี่ย
Rest in peace.
ให้กูส่งจดหมายก่อน กูต้องส่งจดหมาย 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 Rest in peace เอาเลย เดี๋ยวนี่ ฉันรู้สึกผิดเหมือนกันนะ ตั้งแต่ที่ฉันเริ่มที่จะจำอะไรมันได้ มันก็รู้สึกปลดเหมือนได้ปล่อยวางหรือว่าปลง ที่ได้รู้ว่าพวกเขาเข้าใจ ฉันรักพวกนายทั้งคู่นะ ครับ ครับ ผมไม่รู้จักคุณครับ ลูกศรอยู่ตรงไหนวะ บ้านหลังต่อไปอยู่ไหนวะ อ่ะ กูจะ เดี๋ยวค่อย ส่งจดหมายก่อนดีกว่า ลูกศรมั่วมากเลยอะ กูเห็นนาฬิกาสายเมื่อกี้ นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ย กูล่อทุกบ้านเลย ฉันไม่เคยคิดเลยนะเนี่ยจะได้ยินจากเธออีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะ ชิบหายแล้วเวลาจะไม่พอ เวลาจะไม่พอ เออ ขอเวลาเพิ่มเลยดิ โอ้ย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  อ้าวนี่กูส่งจดหมายเฉยเลย เธอภูมิใจกับฉันไหมฉันหวังว่าเธอจะได้ยิน สิ่งนั้นในขณะตอนที่ฉันเป็นเด็กๆอยู่นะ อ้าวกูส่งจดหมายไม่รู้ตัวจะเอานาฬิกาเฉยๆ
Rest in peace.
เอาอีสัตว์มันต้องเก็บให้ครบ200แต้มอ่ะ ตายห่าตายห่าเวลาจะไม่พอ
Groovy.
รูวี่
Rad.
อ้าว เอ้ยเวลาจะไม่พอไม่นะ ไม่นะจุดหมายมึงชี้ไปไหนเนี่ย กูหาไม่เห็นเจอเลย อยู่นู่นเลยเหรอโอ้โหเวลากูจะทันไหมเนี่ย อ๋อเราต้องทำท่า เราต้องโดดไอ้นี่เราต้องโดดข้ามอันนี้ วิ อุ้ยเฟล
Game over.
กูไม่ยอม กูไม่ยอม เอ๊รอบนี้ทำทันเวลาเว้ยทันเวลาเว้ยวิ ที่เหลือก็รอให้เวลาหมด Go to the stone room ไหนเอ่ย ไหนอ่ะให้ไปไหนครับไหนเอ่ย stone room เนี่ยเหรอ โอ้ แหมอีสัตว์ มีอะไรอยู่ข้างหลังฉันนะ ผมนี่ถอยเลยครับ ไม่มีอะไร เย้ยกูว่าแล้ว <laughs> ไอ้สัตว์แกปล่อยให้ฉันตาย ฉันสาบานได้เลยนะว่าฉันได้ยินเสียงมาจากห้องน้ำ ห้องน้ำ เอ๊ะกลัวแล้ว ไหนห้องน้ำกูวะเนี่ยเหรอ ฮะลูกของเพื่อนฉันนี่มาคัส ตอนที่เราไปเที่ยวที่นั่นแน่เลย ไม่นานนะก่อนที่เขาจะเสีย เออมาคัสฮัลโหล อย่ามองมันเด็ดขาด ลิง มันจะมา ตอนที่เธอกระพริบตาเงี้ยเหรอ รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเชื่อมต่อกับเกมอะนะ ฉันต้องหาทาง เอ้ย ฉันจะต้องหามันข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่ม เสียงอะไรวะ แสดงว่าถ้าเราเจอมาคัสให้เราหันหนีใช่ไหม เราต้องหาแผ่นเกมเพิ่ม ก็คือมันอยู่ในบ้าน แต่มันไม่ได้อยู่บนหลังคา มันจะอยู่ตามที่ต่างๆในบ้านแน่เลย เดี๋ยวดูสิ ขออนุญาตหาของแป๊บนะคะ กูยิ่งโง่ๆอยู่ อุ้ย อีสัตว์มาคัส อีเหี้ย กูตกใจมึงหมด เหงาแล้วดูออกละเราอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คุณยิ่งหาของไม่เก่งอยู่ ในห้องครัวล่ะ มีไหมเอ่ย หรือกูต้องเล่นเพิ่มวะ กูต้องไปเล่นในห้องเพิ่มเหรอ ห้องน้ำเหรอ จะเป็นปัญหามากเลยถ้ากูเล่นอยู่แล้วมาคัสมึงมาโผล่ตอนที่กูเล่นน่ะ โอ้โห อีสัตว์ มาคัส ไอ้ส้นตีน กูจะเล่นเกม ปล่อยกู กูต้องโฟกัสกับเกมมาคัส อย่างอแงขอร้อง เอาเมาส์ออกกันดิ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เพื่อจะได้คลิกง่ายๆ ขอบคุณมากเลยนะที่รัก มันรู้สึกเหงามากเลยที่ไม่มีเขา ให้กูเดานะเนี่ยคำพูดของครอบครัวของมาคัสแน่เลย ตอนที่รู้ข่าวว่ามาคัสตาย
Groovy.
Groovy แล้วกูจะขึ้นมาบนนั้นยังไงวะ ฮ่า ฉันรู้สึก โว้ย มาคัส ไอเด็กเหี้ย กูจะเล่นเกม ฉันรู้สึก enjoy ทุกๆวินาทีเลยนะที่ได้กินศพของเธอ What the fuck ศพไข่ ศพกู กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย ไอ้บ้า โอ้โห ตรงนั้นขึ้นไปยังไงวะน่ะ ว้าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว เอ้ย เอ้ย ล่วงหมด ตายห่ามาคัด กูโจมตีรัวแน่เลย นะผีนะผี มันยากจังวะตรงเนี้ย ไอ้สัสกูไม่ทันเวลาแน่เลย
Far out. Rest in peace.
ตายห่ากูต้องเริ่มเล่นใหม่แล้วก็ต้องมา งองแงงกับอีมาคัสนี่อีกไอ้สัตว์ โอ้จุดหมายถึงน้องสาวฉันไม่เดี๋ยวนะ เธอหล่นเหรอ เธอตายไปแล้ว กูตายใครตายกูตายมั้งไม่แน่ใจแล้วตอนนี้ กูกำลังจะเป็นบ้า อะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ ยินดีด้วยคุณ มีประตู portal ประตูวับ
Terrific.
โอ้ยอีมาคัสอีดอกทอง โอ้ยกูเหนื่อยกับมึงเนี่ย <laughs> กูพยายามจะเล่นให้ผ่าน มาคัสหน้าหี มาคัสมึงหยุดกวนส้นตีนกูกูจะเล่นเกม
Rest in peace.
ตรงนี้มันยากเนี่ยอีดอกทองมึงก็กวนกูจังเลย โอ้กูไม่ทันอีกแล้วเนี่ยมาคัสเพราะมึงอ่ะเพราะมึงเลยเนี่ย เพราะมึงอ่ะ กูเหนื่อยกับมึงแล้วเนี่ยมาคัสไอสัตว์กูเหนื่อยกับมึงมาก กูเหนื่อยกับมึงมากๆมึงไม่มีความน่ากลัวอะไรชีวิตกูแล้วเนี่ย มึงเป็นผีที่งองแงงมาก
Rad.
โอ้โห ก็อีบ้านหลังเดิมเนี่ยกูเหนื่อยกับมึงมากไอสัตว์
Groovy.
Portal เร็วๆๆๆๆๆๆๆกูกำลังจะ complete แล้วกูกำลังจะ complete แล้ว โอ้ ติดแม่งโคตรนาน
Rest in peace.
มีกี่ด่านวะเนี่ย โอ้
Rad.
เหนื่อยเลย อีตรงนั้นแม่งโคตรอย่างยาก
Terrific.
เข้าประตู portal อีกรอบ ไหนเข้าทำไมเอ่ย มาคัดแม่งหลอกจนขี้เกียจจะหลอกแล้วอะ <laughs> แบบมึงไม่ผ่านสักทีวะอีดอกนี่ ไว้ตายแล้วไว้ตายแล้วไว้ตายแล้ว กูทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ เฮ้อ โอเคฉันจะต้องกลับบ้านแล้วนะแม่บอกว่า อยู่เกิน3 ทุ่มไม่ได้ นั่นแหละนะผู้ปกครองของฉันอาจจะ โมโหหนักได้นะถ้าฉันกลับบ้านช้ากว่านี้อ่ะ อ๋อไม่ใช่ช้ากว่านี้ถ้าฉันกลับบ้านช้าเหมือนรอบที่แล้วนะ อันนี้ตัวเรา อ๋อโอเค งั้น เล่นเกมนี้ เลเวล งั้นเดี๋ยวค่อยผ่านด่านนี้วันพรุ่งนี้ไหมล่ะค่อยมาเคลียร์ด่านนี้ ได้เลยเฮ้ย อยากจะ แบบเดินไปส่งหน่อยไหมอะเดินไปส่งบ้านฉันอะ มันเหนื่อยอะวันเนี้ย หนังที่เราดูเมื่อตะกี้อะมันแบบมันทำให้ฉันแบบขนหัวลุกอะทำให้ฉันไม่อยากจะเดินไปคนเดียวอะ ช่วยอย่างน้อยแบบเดิน ตามเป็นเพื่อนฉันจนไปถึงช่วงที่เป็นป่าหน่อยได้ไหมอะ เฮ้ยเอางี้เอาอย่างนี้ไหมงั้นก็ใส่หูฟังพวกนี้ไปสิ ฟังไประหว่างที่กำลังเดินกลับบ้านนะ ฉันได้นายยืมนะจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้เอาไหม โอเคโอเคได้เข้าใจนะไว้เจอกันล่ะ นายต้องโอเคอยู่แล้วแหละ ใส่แผ่น ดิสแผ่นที่สอง มาคัดมึงรอกูอยู่ตรงไหนสักส่วนในบ้านนี้แน่อีสัตว์กูรู้ แผ่นดิส โอเค หยิบปุ๊บ jump scare ปั๊บ โอเคได้เวลากลับไปที่เกม jump scare jump scare jump scare จ้าเอ๋ ไม่มีเหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้ยกูต้องเล่นอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็จะผ่านแม่งก็โคตรด่านเลยสัส เฮ้ยเกมไม่ได้ยากหรอกแต่กูเนี่ยแหละเล่นนี่เป็นยาก เดี๋ยวนะขอดูก่อนอีมาคัดมึงต้องมาหากูแบบรัวๆแน่ๆอีดอกทอง ส่วนจุดหมายครบรอบนี้ให้ได้200แล้วก็ กระโดดข้ามรถไฟ คุย กระโดดข้ามรถไฟ โอ้โห วิ มันยากที่ต้องเก็บแต้มให้ครบด้วยแหละ กระโดดข้ามรถไฟน่าจะยากสุด ให้เดานะ เพื่อนบ้านของฉันน่ะก็ยังคงจะมาไม่ได้แหละนะเพราะว่า หิมะมันตก รถไฟ
Groovy.
อยู่ไหนวะ รถไฟยังไม่มาต้องรอให้รถไฟมาด้วย อุ๊ยคุย จุดหมายจุดหมายจุดหมาย รถไฟไม่เห็นมาเลย เราต้องขับไปหารถไฟเองเหรอ โอ้จุดหมายอยู่ยังไกลเลย ไว้ชนต้นไม้นิดๆหน่อยๆก็ได้ อ่านไม่ออก อันสุดท้ายอยู่นู่นอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เหรอ เอาละจุดหมายสุดท้าย ฉันรู้สึกถึงขาฉันไม่ได้ โอเค ฉันว่ามาคัสแม่งไอ้นี่แน่เลย โดนรถไฟทับขาแน่เลย โอ้ยมึงนี่นะมันน่า
Groovy.
เคแต้มใกล้ครบละ ไอ้ตรงนี้มันลื่นเกินอะส่งจุดหมายต้องส่งจุดหมายให้ครบ Delivery ของครบที่เหลือก็เก็บแต้มให้ครบ
Terrific.
ครบแล้ว
Far out.
สักที ผมเหนื่อยแล้ว
Rad.
สำเร็จ สำเร็จ ก็โดดข้ามรถไฟอีกสักรอบดีกว่าไอ้สัตว์มันไส้ ใช่ มาคัดบอกมึงเล่นนานเกินกูไม่ออกมาหลอกมึงแล้วไอ้เหี้ย วิ่เฟลสัตว์ มอเตอร์ไซค์แม่งหมุนติ้วติ้วเลย ไปตรงนั้นไปทำไมอ่ะ นั่นไงไอสัตว์โอ้พระเจ้า ไอ้เหี้ยเพราะเราให้หูฟังมาคัสแล้วมาคัสแต่ไม่ได้ยินรถไฟ รถไฟมาแม่งก็เลยทับขามาคัสไอ้เหี้ย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมผีมาคัสมาถึงได้แบบเป็นผีแบบคานๆด้วยแน่เลย ทำไม นี่ไง อ๋อ มาคัส ฉันอยู่ที่นี่มาคัสฉันอยู่ที่นี่ฉันขอโทษ อุ้ย น้ำตากูจะไหล สร้างโดยฟิลิป เฮสเซลแบ็กฉันอาจจะอ่านผิดขออภัยนะจ๊ะ ดนตรีโดยโรเซนทวิก อู้ <laughs> น้ำตากูจะไหลไอ้สัส ที่ว่าคุยเรื่องเกมกันเกมเนี้ยแล้วบอกว่าจะมาเล่นให้จบด้วยกันเพราะว่า เราตัวละครเรากับมาคัสนะตกลงกันว่าเออเดี๋ยวจะไปเล่นเกมเดี๋ยว แบบมันติดอยู่ด่านนี้ด่านเดียวก็คือเกมไอ้โครงกระดูกที่เราเล่นในจอคอมอะ แบบเออเดี๋ยวค่อยมาเล่นด้วยกันนะแล้วมาคัสก็แบบกูไม่อยากกลับบ้านเลยอะดูหนังผีมาแล้วกูกลัวเราก็เลยแบบอ่ะมึงเอาหูฟังไปแล้วพรุ่งนี้มาเล่นเกมด้วยกันนะ แล้วมาคัสเสือกใส่หูฟังแล้วไปที่รถไฟ แล้วไอ้ห่ารถไฟแม่งไปตัดขามาคัสแม่งจุดขาดแล้วมาคัสก็ตาย แล้วเราตัวเราเองอะก็ไม่รู้ว่าเป็นความผิดเรา ก็มารู้ตัวอีกทีก็คือมาคัสตายแล้วแบบเหมือนเราก็โตไปอะเหมือนเราน่าจะย้ายบ้านแล้วเราก็โตไปแล้วเราก็ลืมเรื่องราวนี้ไป แล้วพอเรามาเจอเกมนี้อีกทีแบบมาคัสก็เหมือนกับว่าแบบ มันยังไม่บรรลุตัวเองอะแบบเกมนี้มันเหมือนมันยังติดอยู่อะ ก็คงแอบแค้นเรานิดๆแต่ที่แบบมึงเอาหูฟังมาให้กูเป็นเพราะมึงตายอะไรแบบนี้แต่สุดท้าย เราก็เป็นคนทำให้แบบเล่นเกมนี้จนจบเกมที่เคยติดด้วยกัน มันก็เหมือนทำให้มาคัสแบบเออกูก็โล่งแล้วแหละ ก็ไม่เข้าใจว่ามาคัสจะหลอกกูทำไมไอ้เหี้ย แต่ก็คือแบบอารมณ์เหมือนแบบเราติดเกมเกมหนึ่งแล้วเราที่เคยเล่นด้วยกันแล้วตอนนี้ก็แบบได้เล่นด้วยกันอีกครั้งได้ทำให้มันผ่านด่าน มึง นั่นเรื่องมันจะจับคุณร้องไห้ ไอ้ชาติ สงสารน่ะ เราก็ไม่ได้เจตนาร้ายมาคัสก็ไม่ได้เจตนาร้ายละมั้ง พอดูมาคัสก็ไม่ใช่ผีที่โหดอะแค่แบบใจเอ๋ ใจเอ๋แล้วเราก็แค่ไม่มอง เราก็แค่หันหนีแล้วเราก็กลับมาเล่นเกมต่อเราโหดร้ายกับผีด้วยซ้ำ <laughs> นี่ดอก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย